รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมบดินทร์ดุกครับ
ราชินีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการรัชกระดุกออนทัวร์นะครับทุกวันอังคารเวลา
รัชกับดุ๊กออนทัวร์นะคะ
5:30 นะครับ
ใช
เย็นๆแบ่บนี้นะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดเลย
เลย
นะคะ เลยไปนู่นเลยอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินครับ
อ๋อ นี่เลย
นี่ตรงนี้เป็นพระพุทธบาทเลย
โห
นะครับ
ประวัติเขาเนี่ยยาวนานมาก
ครับ
เมื่อก่อนเรามาเจอหลวงปู่
หลวงปู่เย็น
หลวงปู่เย็น หลวงปู่เย็นก็เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่เดินขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ
ครับ ข้างล่างอ่ะพื้นล่างแล้วก็ขึ้นเขามา
เขา ใช่ขึ้นเขามา แล้วก็มาเจอรอยพระพุทธบาทที่นี่
เจอรอย พระพุทธบาท ยังเห็นอยู่เลยนะว่าเป็นหินแล้วก็มาสร้างครอบที่หลัง
นะคะ ใช่ เมื่อก่อนรายการลาดกระดุกออนทัวร์เคยมาถ่ายที่นี่แล้วอาจารย์
ครับ ฮะ นานมากแล้วนะ
ใช่แต่โอ้มันยังไม่ได้สวยขนาดนี้
ใช่ใช่ตอนนั้นกำลังสร้างอยู่เลย
อันนี้ก็คือ ใช่หลวงปู่ก็ทำทุกอย่างเลยนะคะ แม้แต่ถนนที่เราขับรถมาอาจารย์ก็ยังห
ครับเมื่อก่อนก็เมื่อก่อนเป็นลูกรังนะ
ลวงปู่บอกว่าเดินกว่าจะแบบไปบิณฑบาตกว่าจะปีนเขามาได้ เท้าก็เลือดไหล เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราไปไหว้กันดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับไปแล้วครับ
ค่ะ
เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ ทุกคนล้วนมีและน้ำใจงดงาม แผ่นดินแห่งเมืองสยาม ทุกคนก้าวหน้าสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมาย จะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่ง ให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทย เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย
อิ่มเลย
นี่
อิ่มอกอิ่มใจวันนี้
นี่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 ควายเงิน
พอขึ้นมาจากพระบาท
ก็มาเจอนี่ควายเงินเลย
เจอเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรอาจารย์
วัดพระบาทภูควายเงินเขาก็เลยมีควายเพราะเขาบอกว่าอดีตเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
เขาระลึกถึงควายที่ เขาได้ใช้ทำมาหากิน
อ๋อ
ปลูกข้าวให้กับเขาจนเขามีเงินร่ำรวยเขาก็เลยเรียกว่าเป็นควายเงิน
อ๋อ โหดีจังเลยนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นวัดแห่งนี้เนาะที่
แล้วจะพาไปไหนต่อ
ก็จะมีกระต่ายเงินอีก มีควายเงินแล้วก็จะมีกระต่ายเงินอีกอาจารย์
พาไปด้วยเหรอ
ไปกระต่ายเงินกัน
ชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลาย ให้จดให้จำ
มาดูผังหน่อยสิ
เป็นยังไง
นี่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะ
แม่น้ำโขง
นี่ก็เป็นผังของเชียงคานใช่ไหม
ค่ะ
วัดพระบาทภูควายเงินนี่อยู่ตรงนี้แหมจะจิ้มตาอยู่แล้ว
โอ้โหไม่ไกลเลยนะอาจารย์จากเชียงคานมา
ไหน เชียงคานอยู่ไหน
เอา ถามทำไมเรา
เชียงคานอยู่แถวนี้นี่
จะถามทำไมล่ะเนี่ยจะไม่
ก็จะดูว่าเนียนหรือเปล่า
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย เนี่ยไม่ไกลจากเชียงคานเลยอาจารย์
ไหนเชียงคานอยู่ไหน
เชียงคานอยู่นี่นั่นน่ะจักรยาน
โอ้โห โอ้โหแม่น
เห็นจักรยานเพราะเมื่อวานเราถีบจักรยานอยู่
แม่นแม่น แม่นมาก
พอเห็นปุ๊บเข้าใจปั๊บเลยว่าต้องเป็นเชียงคานแน่
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ แล้วที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ไป
ไปไหน
เดี๋ยวพา
ไปไหนล่ะ
ไปดู
ป๊าดถึงว่าทำไมกระต่ายมันสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์น้ำมนต์นะครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์น้ำมนต์
ไปไหนกันมาเนี่ยผมมารอตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห
ก็คนผิดเวลาก็อย่างนี้
นี่อ๋อนี่เขามีให้อาหาร
แต่
นี่
กระต่าย
เอาเลยฮะเนี่ยโอ้โหมาลุมเลยเนี่ย
อาหารโห300 กว่าตัว
โอ้มีนี่ด้วยอ้าว
นะ
เขาเรียกอะไรฮะกุ๊ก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 
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ว่ะเขาแสนรู้นะเนี่ยบอกให้ยืนก็ยืน
กุ๊ก ฮะ
ยืน
ไม่ใช
ยืนเนี่ย
ยื่ นลูกยืน
นั่ง ยืนนั่งยืนนั่งโอ้โหเห็นไหม
โอ้โห
โห
นี่ฮะ
นี
แน่น่มาก
กระต่ายของหลวงปู่นะคนไหนที่แบบพาลูกพาหลานมาแล้วก็มาซื้อผักบุ้งไฟแดง
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่เห
กิน
ไฟ
รอ
เอง
เขียว
อ๋อไปผักบุ้งมาเลี้ยงกระต่าย
อ่า
แล้วก็มีอาหารด้วยนะเขาชอบเขาจะได้เปลี่ยนรสชาติ
มีอาหารเม็ด อาหารสำเร็จ
นี่ฮะอาหารเม็ดอร่อยนะครับลองดูฮะ
บ้าง
อร่อยไหม
อร่อยฮะลองชิมดู
เป็นอาหาร
เฮ้ย
<laughs> เป็นอาหาร
ดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยที่สวยงามลมเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีและน้ำใจงดงาม
อาจารย์บดินทร์น่ะ
ไปตามหาหน่อยว่าแกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่มันต้องใส่ไปหลงสวนกระต่ายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยได้ยินเสียง
ถ้าได้ยิน ติ้วอย่างเงี้ย
ติ้วนี่เขาเรียกว่าติ้ว
ติ้วต้องตามไปดูเลย
เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดน
โอ้โห ใส่แล้วก็ต้องเคาะด้วยนะอาจารย์
พูดกับกล้อง เดี๋ยวไม่ลงใช่ไหม
<laughs> เพื่อให้ดังไงเพื่อให้ดังชื่อเสียงเราจะได้โด่งดัง
เสร็จจากตรงนี้แล้วนี่เดี๋ยวผมจะพาไป
ค่ะ
ไปไหน
ไปไหน
ไหว้อัฐิเจ้าวาดองค์เก่า
อ๋อ
อ๋อไปหลวงปู่เย็น
หลวงปู่เย็นนั่นเองนะครับผม
จะอ๋อ โห
กุฏิหลวงปู่นี่นะอยู่ด้านในนี้เลยครับ
เมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีและน้ำใจงดงามแผ่นดิน แห่งเมืองสยามทุกคนก้าวน้ำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยที่สวยงามลมเย็น
ก็มากราบอัฐิของหลวง
ค่ะ
ใช่
ปู่เย็น
ใช
นะครับ
่
เย็นใจไหมฮะเย็นสมชื่อไหมฮะอากาศก็เย็น
เย็นใจมากแล้ว
แต่เสียดายที่ว่าไม่ได้เจอท่าน
หาย
ใช่ท่านมรณะไป
เนาะ
มรณภาพแล้วเมื่อ4
แล้วนะครับ
ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ก็ชื่นใจที่ได้มาตรงนี้ใช่ค่ะ
ที่ยังได้มากราบท่านมา อโหสิกรรม
ใช่
ครับผม
นะครับ
หลวงปู่จะเป็นหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วยเนาะหนทางที่ขึ้นมาบนวัดเนี่ยท่านก็สร้างทั้งหมดเลยเมื่อก่อนเป็นแค่ภูเขาเนาะไม่มีอะไรเลย
ครับ ทำไว้เยอะมากคือ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือรถขึ้นมาสะดวกเลย
ใช่ค่ะนั่นคือหลวงปู่นะสร้างเป็นผู้สร้างเอาไว้เนาะ
นะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปไหนต่อครับ
แก่งคุดคู้
แกงคุดคู
แกงคุดคูนอนคุดคู
โอ้ คุดคู้
มีอดีตเป็นยังไงบ้าง
เป็นประวัติเขาดีกว่า
ประวัติ
ประวัติเดี๋ยวเราไปอ่านตรงนู้น
โอ้ย
แม่น
โอ้โห
แม่นไหม
แม่น
โอ้
ไม่พลาดแน่ๆ
เราจะเปลี่ยนประวัติเขาหน่อย
แต่เป็นตำนานยักษ์เฝ้าที่นั่นด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ผมเกริ่นท่านผู้ชมไว้ก่อน
เดี๋ยวไป
และเขาบอกว่ามีตำนานอย่างนี้ด้วยนะอาจารย์
ครับไป
ไง
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง หายตัวไปตรงนั้น ไม่รู้พอกลับมาอีกทีแก่เลย
หายไปกี่ปีล่ะ
จริง
เจอแล้ว
เจอ
เจอแล้วครับ
แล้ว
เจอแล้วครับ
คนนี้ ไม่ใช่มันมี
เหรอ
การท่องเที่ยวเขาเคยเล่าให้ฟังไงรายการรัก
อ๋อ
อ๋อ
กระดุกเมื่อสมัยก่อนเป็น10 ปีแล้ว
ใช่ที่เราเคยมานะตอนนั้น
ที่เขาบอกว่าเดินหายไป
หายไปที่ไหน
กลับมาอีกทีแก่เลยเขาไปอยู่กับ
แล้วมาเจอที่วัด
พญานาค
เนี่ยภูควายเงินสวัสดีครับ
เหรอฮะ นี่คนนี้ ไปดีกว่าไป
แล้วก็มาถึงที่
ค่ะ
แก่งคุดค
คุดคูนะครับ
ูคุดคูเหมือนที่ว่าไปเลยเมื่อกี้ลอง
โอ้โห
ทำยังไง
อ่านประวัติดูเขาต้องนอนคุดคู
เหรอ
นอนคุดคู
นอนหนาวนอนคุดคู
เล่าประวัติให้ฟังหน่อยสิ
อันนี้ไม่กล้าอันนี้แบบว่าไม่อยากจะเปลี่ยนประวัติ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ตำนานของเขา ช่วยกันเล่าดีกว่า
มาก็ที่นี่เขามีนายพรานใ
ค่ะ
ตำนานของเขา
ช่ไหมครับ ชื่อจึงคึงดั้งแดง
ครับ
จึงคึงนั่งแดง
ดั้งจมูกแดง
อ๋อดั้งคือจมูกจมูกแดงฮะ
ดั้ง จึงคึงเนี่ย
ค่ะ
เป็นนายพรานก็ล่าสัตว์อยู่แล้วเสร็จปรากฏว่าเขาไปเจอควายเงิน
อื
เห็นไหมมันผูกกับวัดเมื่อกี้นี้
ใช่ วัดภู
ควายเงิน
เออใช่ใช่
พระพุทธบาทภูควายเงิน
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เจอควายเงินก็จะยิง
ค่ะ
ก็จะยิง
เล็งเลยใช่ไหม
เสร็จแล้ว เล็งตามรูปปั้นเขาเลยเล็งเสร็จพอจะยิง
ค่ะ
ปรากฏเรือมา
อ๋อผ่านมา
มีเรือขนสินค้าเรือ
หมายถึงเขา
ประมง
จะยิงข้ามฟากไปฝั่งนู้น
ใช่จะยิงใส่ควายแหละก็
ควาย
ปรากฏว่า
เงินน่ะ
ปรากฏว่าควายตกใจเรือ ก็เลยตกใจเรือก็เลย
อ๋อหนี
ก็เลยยิงไม่โดนไง
อ๋อ
ก็ยิงไม่โดนก็โมโห
โมโหเลยทีนี้
เพราะว่าไม่งั้นจะได้เนื้อควายไปกินแล้ว
อ๋อ
ปรากฏพอโมโหก็เลยยิงซ้ำไปที่ยอดเขา ยอดเขาก็เลยกระเด็นกระจายไป ก็เขาเป็นพราน
ครับ
เขาก็จะล่าสัตว์อยู่เรื่อยๆ แต่เรือก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาเขาก็เลยล่าสัตว์ไม่ได้
สัตว์มันหนีหมด
ใช่เพราะมันตื่นเรือ
เรือ
ประมาณนั้นเขาก็เลยโกรธก็เลยคิดวิธีว่าจะทำยังไงดีที่จะไม่ให้เรือเนี่ย
ค่ะ
มาแล่นผ่านเขาก็เลยเอาหินมาถม
อ๋อ
ขนหินมาถม
ถมน้ำเนี่ยนะ
ถึงว่าสิ
เรือมันจะได้ตื้นไง
มีโขดหินเยอะแยะเลย
เอามาถมไว้
ใช่
อ๋อ
กั้นน้ำน่ะไม่ให้เรือผ่าน
ไม่ให้เรือผ่านคือกักเอาไว้
ประมาณอย่างนั้นเพื่อที่ตัวเองจะได้ล่าสัตว์ได้ไง
อ๋อ
ปรากฏว่ามีเณรมาเห็นก็เลยบอกอ้าวถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การใช้ชีวิตของคนอื่นจะเดือดร้อนหมดสัตว์ป่าอะไรทุกอย่าง
แล้วก็น้ำก็จะไม่มีกินด้วยเพราะคุณไปกักน้ำเขาเอาไว้ข้างบน
ใช่
ทำไงฮะ
เณรเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวใช้อุบายดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ไปหลอกให้
จึงคึง
จึงคึงเนี่ยขนหินโดยการใช้ไม้คานเนี่ยเป็นไม้ไผ่หาบแล้วก็บอกให้หาบไปทีได้จะได้เยอะๆไม่ใช่
ปกติยก
ขนไปทีละก้อนจะได้หาบได้เลย
ครับซ้ายขวาหน้าหลังเลยหาบ
ใช่พอทำไปได้สักพักไม้คานหักไม้ไผ่มันก็เลยบาด
บาดคอ
คอ
อย่างนี้เลย ตายไหมฮะ
ตายคุดคูที่มาของคำว่าคุดคูไง
เออ
มันเป็นตำนาน
แต่มันก็น่าจะมีส่วนแหละ เขาบอกว่าตำนานเนี่ยเขาให้คิดคุณอย่า
สร้างความเดือดร้อนให้กับใครใช่ไหม
ให้ทุกข์แก่ท่าน
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ใช่นี่แหละ ตรงนี้
ใช่ไหม
ใช่
จะไปทำให้เดือดร้อนคนอื่นเขาสัตว์ป่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นจะถึงตัว โอเค เดี๋ยวไปดู
ไปดู
แก่งกัน แล้วก็นี่เลยไปรู้จักกับนายพราน
จึงคึง
จึงคึงกัน
ดังแดง
นะค่ะ
ชื่นใจ
ใช่
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลย
อากาศดีมาก
ใช่
แล้วแบบวิวนะแบบ ยิ่งกว่าพาโนอีกอะ คือมันทั้ง พาโนมันจะกว้างอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่มันทั้งกว้างทั้งสูง เนี่ยโอ้โห
สุดลูกหูลูกตาแล้วเมฆโอ้โหดูสิฮะ
ท้องฟ้าใสเลย
น้ำเขาเมฆ
เนาะ
ใช่
หน้าน้ำหลังเขา
ใช่ อันเนี้ยอาจารย์คือเขามีตำนานน่ะก็คือแก่งเห็นไหมมีแก่งมีหินอยู่ ที่นายพรานเข้าไปน่ะเอาไปโปะเอาไว้เนี่ยไม่ให้เรือผ่านน่ะ
ใช่ไหม
เนี่ย
หินนายพรานหมด
ใช่หินนายพรานหมดเลยอ่ะแบบโอ้ยตายแล้วสวยงาม <laughs> มีเสน่ห์เลย นะคะ
แล้วชาวบ้านก็มาหาปลากันนะ
ใช่
เป็นจุดที่ปลาชุมตรงเนี้ยเพราะว่าน้ำเชี่ยวเห็นไหมปลาเขาจะมาเล่นแถวๆนี้เขาก็เลยเป็นแหล่งที่จับปลา
เพราะว่าน่าจะเป็นน้ำตื้น เพราะนายพรานแกไปกบเอาไว้อะน้ำตื้นจนเดินได้แล้ว
เรือมาไม่ได้ละ
ใช่เรือมาไม่ได้แล้วตรงนี้ ของนายพรานท่าน
แต่ตายซะละ
<laughs> ตรงนี้มันคือแก่งอะไรกันแน่แก่งนายพรานเปล่าหรือแก่งกระจาน
แก่งดั้งแดง
ไม่ใช่ ผมพามาเนี่ยผมพามาให้มูพามาให้รู้แจ้งเห็นจริงเรียกว่าแก่งคุดคู้
แก่งคุดคู้
ใช่ ที่ดัง
อันที่เราเล่าประวัติกันมาเมื่อกี้นี้ จำง่ายๆนะ
แต่ว่าแหมเนาะ
แก่งคุดกู
ไปงั้นเดี๋ยว
อย่าคิดว่าจะจำไปตอบคำถามท้ายรายการนะไม่ใช่
โอเค
โอเคค่ะ
ไปที่หนึ่งครับผม
อาจารย์
ดีกว่า
พามาไหน
เดี๋ยวสิเต็มปาก
มัวแต่ห่วงกินท่านผู้ชม
พี่ชมครับ
ก็มาร้านของฝากถ้ามาเมืองเลยแล้ว ของขึ้นชื่อก็คือมะพร้าวแก้วใช่ไหม แล้วนี่เลยมาอยู่ที่ร้านแม่ดาวเรืองมะพร้าวแก้วนะครับ
แม่ดาวเรืองอันนี้ชื่อว่าแม่ดาวโรย
งั้นเป็นแม่ดาวยั่วแล้วกัน
มันร่วงโรยไปหมดแล้วในวันเนี้ย ยังไงวันนี้
นี่ไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านเขาดีกว่า
ขึ้นชื่อจังหวัดเลยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ก็คือมะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้วเห็นมีเขียนมีเกรด A เกรด B นะ ราคาก็ต่างกัน
โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกับท่านเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
สวัส
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ดาวหวานค่ะ
พี่ดาวหวาน
ดาวหวาน
พี่ดาวหวาน
เป็นอะไรกับ
เจ้าของร้านค่ะ
อ้าวแล้วเจ้าของร้านไม่ใช่
คุณแม่ใช้ชื่อคุณแม่
อ๋อคุณแม่เป็นดาวเรือง
ค่ะเป็นสิริมงคล
แล้วเวลาคนเรียกดาวเรืองดาวเรืองนี่โกรธไหม
ไม่โกรธเลยค่ะ
ไม่โกรธล้อที่แม่ไม่โกรธ
ไม่โกรธค่ะดีใจด้วย
ดีใจด้วยคนจะได้จำร้านได้ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญพี่มาคุยกันข้างนอกเลยดีกว่า
ค่ะ
แทนแล้วนี่ก็คือของฝากของเมืองเลย
อะไรอ่ะ
มะพร้าวแก้วไง
มะพร้าวแก้ว
ใช่
ใช่ไหมที่เมื่อกี้เราอ่านกันไหนแนะนำหน่อยสิครับมีอะไรบ้าง
อันนี้นะคะมีทั้งหมด5รสนะคะอันนี้รสใบเตยค่ะลองชิมดูนะคะมันจะหอมเหมือนใบเตยอันนี้ดอกอัญชันค่ะ
ดอกอัญชันสีฟ้า
อันนี้น้ำตาลทรายแดงมันจะหอมเหมือนน้ำอ้อย
ครับ
อันนี้รสนมสด
โอ้
รสนมสด
รสนมสด
ค่ะนมสดฮอกไกโดค่ะอันนี้รสดั้งเดิม
อ๋อมีรสดั้งเดิม
ค่ะค่ะมีทั้งหมด5รส
5รส
เป็นมะพร้าวเกรด A ทั้งหมดเลยค่ะ
แต่เมื่อกี้ตอนเดินผ่านมาเห็นมีทั้งเกรด A เกรด B คืออะไรครับ
คือเกรด A จะเป็นเนื้ออ่อนมากเป็นเนื้อชั้นเดียวชั้นครึ่งถ้าเป็นเกรด B มันก็จะหนุบๆขึ้นมาหน่อยแต่ไม่แข็งมากนะคะเป็นเนื้อชั้น3ชั้น4ค่ะ
คือ
และที่เป็นสีแบบนั้นก็คือมะพร้าวเกรด C คือชั้น5ชั้น6ไปแล้วมันจะแข็งออกมานิดหนึ่งแข็งๆมันๆ
แล้วอันนี้คือคนที่จะเลือกกินนี่คือเรื่องของราคาหรือว่าความชอบของ
ความชอบค่ะบางคนค่ะ
บางคนก็ชอบแข็งๆบางคนก็ชอบมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ลองชิมดูไหมลองชิมดู
ลองชิมดูค่ะชิมดูสิคะลองเชิญค่ะ
อันนี้คือเกรดอะไร
อันนี้เกรด A ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
เราลองอัญชัน
ค่ะอัญชันค่ะ
เดี๋ยว original หน่อย
อันนี้
ค่ะ
อันนี้
ลองน้ำตาลทรายแดงไหมหอมๆ
เราชอบกินนมสด
นิ่มมาก
เราจะเน้นความนิ่ม
เคยกินแต่แข็งๆนะเราไม่รู้เกรดเลยเพราะว่าเขาซื้อมาให้ก็เป็นแข็งๆ
ตกพวกนั้นนั่นดีด็อก อันนี้ก็เกรด A
เกรด A
อันนี้เป็นเกรด A
โอเค
ใครจะมาหาที่ร้านก็ส่วนมากนะคะจะหาเกรด A อันดับหนึ่ง
ครับแล้วที่ร้านนอกจากมะพร้าวแก้วแล้วยังมีของฝาก
มีกล้วยทอดนะคะ
ครับ
หลายอย่างเลย
กล้วยเบรกแตกหลายอย่างค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ
มีทุกอย่าง
แล้วก็มันทอดมะขามคลุกอย่างเงี้ยค่ะทำเองทั้งนั้นเลยค่ะ
ม่วงอบ
ค่ะ
ถ้าเราจะเลือกกินเราก็ต้องเลือกมะขามคลุกแล้วก็นี่กล้วยอ่ะกล้วยตาก
ค่ะกล้วยเบรกแตกค่ะกล้วยเบรกแตกกล้วย
กล้วยเบรก
ค่ะ
ทำไมถึงได้ชื่อกล้วยเบรกแตก
คือกินแล้วเวลาเคี้ยวมันจะอมเปรี้ยวอมหวานแล้วมันจะกรอบๆแล้วเคี้ยวไม่หยุดค่ะ
เรียก
แล้วเบรกแตก
กินเพลิน
กินเพลิน
เเบรกตัวเองไม่อยู่
บรกตัวเองไม่อยู่
นะครับก็มีราคา3ถุง100อันนี้ก็จะเป็นของฝากทั่วไปแต่ที่เป็นของทางร้านก็มีใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็คือของทางร้านเลย
อันนี้เกรด B อันนี้เกรด C ค่ะของที่ร้านแม่ดาวเรืองค่ะแบบนี้
อ๋อเราจะบอกเขาเลย
ค่ะ
ใช่ไหมว่าเกรดอะไร
ค่ะ
เราไม่โกหกลูกค้า
ไม่โกหกค่ะนี่แบบแผ่นเป็นเกรด B อันนี้แบบเส้นนะคะเพราะเส้นที่ร้านเราก็จะอร่อยเพราะเราไม่ใช่ของแบบว่ามะพร้าวแก่มากมันจะหนุบๆค่ะเส้นที่ร้านค่ะ
ผมเห็น อยู่เป็นเครื่องทำเลยที่เนี่ย
มีเครื่องเลยใช่ไหม
มีกรรมวิธีการทำแบบสะอาดมากถูกหลักอนามัย
เขาทำสดๆทำใหม่ๆเลยทำทุกวันไหม
ทำทุกวันค่ะ
ทำทุก
มีไอ้นั่นด้วยแหละเป็นไหอาจารย์
อ๋อ <laughs> เคยทานเหรอคะ
น่ารักมากเลยมีของฝากเป็นไห
คืออะไรอ่ะตั้งแต่เดินเข้ามานี่ไม่ได้ถามถึงมะพร้าวเลยตาเล็งอยู่ที่ไห
อ่ะ ค่ะ
<laughs> เอา
เลยนะ
ไม่
หายอย่างนี้
เขาเป็นคนมีดีกรีไง
อ๋อ
ไปที่ไหนต้องมีดีกรีตลอด
ไม่สีเขาสวยด้วย
สีสวยน่ารักเอาไปเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่
ใช่ไหมโอเคพี่ดาหวันฝากร้านหน่อยว่าร้านอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ
เข้ามาในโซนแก่งคุดคูนะคะอยู่ถนนติดแก่งคุดคูเลยค่ะห่างจากแก่งคุดคู500
ถ้าจะไป
เมตร
คือถ้าจะเข้าไปแก่งคุดคู้
ค่ะ
ก็จะต้องผ่านร้านก่อนใช่ไหม
ค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ
ซ้ายมือ
ก่อนถึงแก่ง500 เมตรค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มาแวะนะครับก่อนกลับกรุงเทพหรือกลับจังหวัดของท่านเองนะ
ค่ะ ค่ะค่ะเชิญทุก
ค่ะ
ก็มาซื้อของฝากได้นะ
ท่านเลยค่ะ
ได้
ครับ
โอเค
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อนุญาต
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปเหมาก่อนนะ
สวัสดีค่
เออไป
ไปเหมากัน
ะ
เหมาเลยพวกเราไปเหมา
เลยไป
โอเค
กันเลย
ค่ะ
ครับไป
ค่ะ
ครับ เป็นไงก็ได้มา
โอ้โห
คนละหมุกคนละหมับ
นี่ไง มาแล้ว
คนละห่อเนี่ย
ได้แต่ไม่มีใครอ่อนเท่าผม
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
มะพร้าวอ่อน
มาทั้งทลายเลยเหรอ อาจารย์ครับวันนี้ผมมีของฝากท่านประธานด้วยนี่คนมีดีกรี
อะไรอ่ะ
ไว้
แล้วก็ต้องเอามาให้ด้วย
ไม่
เมื่อกี้ที่พูดถึงนะ
อย่ามาแซว
ไม่เอาเหรอ ของปากของคอของพวกเราของฝากนะ
ของฝากกันนะ
ของฝากจาก เจ้าของร้านด้วยแหละ
ครับ
เอามาให้ทีมงาน
ซื้อแล้วก็ฝากด้วยครับผม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็พาเที่ยวที่จังหวัดเลย
ครับ
หลายที่เลย
เต็ม
นะครับ
อิ่มเลย
แล้วก็
เต็มอิ่มแล้ว
เอาบุญมาฝากด้วยท้ายรายการแน่นอนครับ ต้องแจกของรางวัล
มาอีกแล้ว
แจกของรางวัลก่อนเลยของ PNK ก่อนเลย
ครับ เป็นอะไรดี
เนาะ PNK ก็แจกกาแฟค่ะ
กี่รางวัล
นะคะหนึ่งรางวัล
กาแฟหนึ่งรางวัล
กล่องด้วยกันนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ PNK ก็ยังไม่หมดนะก็แจก
ครับ กาโน่
กาโน่ดิ้งอีก
ครับ
แล้วก็ยังไม่หมดอาจารย์
ยังไม่หมดยังมี
ค่ะ
พระจากท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าพระเมรุนะครับจังหวัดอยุธยานะครับอีก
ค่ะ
3 รางวัลนะครับ
เห็นมี
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดวันโอ้โหแจกกัน
โอ้โห
กันนำแจกกันเลย
แจกกัน
มีเสื้อยืดนะครับสองรางวัลจากผู้เชียงคานนะครับ
ครับ
คือเป็นรีสอร์ท
ที่พักที่เรานอนโฮสเทลนั่นแหละ
อ๋อ
สองรางวัลโอ้โห
ค่ะ
วันนี้แจกเพียบเลย
ใช่
นะถ้าอยากได้รางวัลรีบตอบคำถามมานะครับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่าสถานที่ที่เราไป
ค่ะ
ที่มีตำนานเรื่องของนายพรานจึงขึงดั้งแดงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีชื่อว่าอะไรครับข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง
อืม
แกงคุดคดคดคู
ฮะเอาใหม่
ข้อหนึ่งครับ
แกงคดคูค่ะเขามีชื่อว่าอยู่ว่า แกงคุดคู
ผ่านไหม
อันนี้ชัดเจน
ใช่หรือเปล่า
ชัดเจนแน่นอน
อีกทีนี่
คุดคู
โอเค
ข้อสองครับ
ไม่ใช่หรอกคูอะไร
ก็ดูยังออกเสียงไม่ถูกเลย
แก่งขจาน
แกงกระจาน
แก่ง
แกงกระจาน
แก่งกระจานแน่นอนนั่นน่ะ
อันนั้นมันอยู่เพชรบุรีนะ
ฮะแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่เลย
ที่เลยอ๋อเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
โอเคฮะ
ต้องให้ผู้ชมทางบ้านเป็นคนตอบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทวนคำถามอีกครั้งนะครับ สถานที่ที่เราไปเจอตำนานเรื่องของนายพรานจึงขึงดั้งแดงเนี่ย
ค่ะ
ชื่อว่าสถานที่อะไรครับ
ค่ะข้อที่หนึ่งค่ะโหจำได้แม่นเลย
อืม
คุดคูค่ะ นี่
ใช่เหรอ
นี่เขาแบบจำอยู่ในหัวสมองแล้วไม่ยอมพลาดแล้ว
ใช่เหรอ
แก่งคุดคูเนี่ยนะ
แก่งคุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อ
ข้อสองครับ
2 แก่งกระจานครับผม
แก่งกระจานนะครับ
แน่นอน
ใครตอบได้รีบตอบมาทางหน้า Facebook ที่หน้าจออยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าสแกน
ครับผม
QR code หรือว่าจะโทรศัพท์ก็ได้นะครับ รีบตอบมาแล้วก็รับรางวัลไปเลยนะครับ วันนี้แจกเยอะเลย แล้วพบกันใหม่กับพวกเรานะครับ ในรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์ทางททบ 5 ทุก5โมงครึ่งวันอังคารนะครับ วันนี้
ใช่ค่ะ
bye bye ครับ
bye bye ลาไปก่อนนะคะ เจอกันนะคะ